เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่นิพนธ์กันเลยนะคะ อ่า รอแป๊บหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็ลงทั้งโลกนะลงมากสุดก็เป็นนิกเกอิ
อ่าเป็น ค่ะค่ะนิกกี้
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นไต้หวันนะฮะ ซึ่งการการเรียนสี่บวกหนึ่งทุกคนก็รู้แล้วนะครับ ว่าต้องขายหุ้นฝั่งอเมริกาทิ้งทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อเมริกาเนี่ยรวมทั้ง รวมทั้งไอ้ญี่ปุ่นนะฮะไต้หวันพวกเนี้ยเกี่ยวข้องกับเซมิคอนดักเตอร์ก็ต้อง
อืม
ก็ต้อง cut อะเพราะว่ามันหลุดสิทธิ์มันนะ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะวันที่เราคุยกันก็คือสัญญาณ short ที เฟก อะมันก็มาตั้งแต่ก่อนเที่ยงของเมื่อวันศุกร์แล้วก่อนแผ่นดินไหวนะ
ค่ะ อือฮึ อ่า
เราก็จะถือ short ที
ค่ะ
เฟก กันอยู่นะครับ
อืม
ส่วนทองก็คือเราก็มองว่าขึ้นต่อนะฮะ ก็เป็นถือทองคือเราว่าตามเทรนด์ตามระบบสี่บวกหนึ่งของเราเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็มาเฉลยตอนเช้านะฮะ นะครับอ่า
อืม
ซึ่งซึ่งถ้าเราดูตามเทคนิคจริงๆนะฮะ เราถ้าเราดูตามอารมณ์เราก็บอกว่าเส้นเนี่ยมันลงเพราะเรื่องแผ่นดินไหวแล้วก็มี after shock เมื่อเช้าอีกวิ่งหนีลงกันมาอะไรเงี้ยนะฮะคือจริงๆก็ถ้ากลัวมันก็คิดแบบนั้นนะฮะ นะครับ แต่ถ้าเราดูในสัญญาณเทคนิคจริงๆนะครับ มันน่าจะลงจากจุดสูงก็ได้อีกประมาณร้อยร้อยร้อยจุดนะฮะเนี่ยจากหนึ่งหนึ่งเก้าหกเนี่ยอีกร้อยจุด
ค่ะ อืม
เนี่ยพันสองเนี่ยก็จะลงไปแถวพันหนึ่ง แล้วก็เด้งห้าสิบจุดแล้วก็ลงอีกร้อยจุดลงไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะมันเป็นลงนะฮะที่ชัดก็คือว่าไอ้ time frame มันมันเป็นแท่งแดงใหญ่แบบนี้
อืม
นะครับแนวรับสำคัญฮะหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยมันก็จะเด้ง นะครับเพราะการลงรอบนี้เป็นการลงจริง
ค่ะ
ลงเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีคนลงทุนได้อย่างเดียวนะฮะที่ ที่ไม่ไม่ได้คาดหวังการขึ้นของตลาดหุ้นในระยะเวลานานๆที่เรียกว่า L shape นะฮะแล้วก็ถือเอาเงินปันผล นะครับมันจะไม่ได้หนักๆเหมือนกับตอนต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งเนี่ยมันลงเยอะแต่มันจะขึ้นเยอะนะเพราะมันมีพื้นฐานรับแต่การลงของตลาดหุ้นไทยครั้งเนี้ยมันลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะลงแบบเรื่อยๆลงซึมลงไปต่ำกว่าพื้นฐานค่อนข้างจะเยอะเลยเราอาจจะเห็นหุ้นที่จ่ายปันผลดีๆอาจจะถึง
อืม ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พี อี อาจจะเหลือต้นๆในหุ้นหลายตัวนะ
อืม
ห้า หก เจ็ดแต่ไม่แต่ไม่ขึ้น
ค่ะ
แต่ไม่ขึ้น
ค่ะ ไม่ขึ้น
การปั่นหุ้นก็ทำไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
รัฐบาลได้ส่งคนได้ส่งอาวุธให้กอลอตอแล้วนะฮะ
อืม
ให้มีอำนาจในการจัดการเพราะฉะนั้นหุ้นเล็กๆก็ขึ้นขึ้นยากนะฮะ นะครับ
ค่ะ
ในตลาดหุ้นไทยจะเป็นลักษณะซึมลงไปตามพื้นฐานนะฮะ จะเป็นโอกาสลงทุนดีๆในหุ้นรายตัวนะครับ ของนักลงทุนที่ต้องการสวรรค์ของเงินปันผล
อา
อาจจะสูงมากๆด้วยว่ารู้ไหมว่าหุ้นบางตัวที่อยู่ในจีนตอนนี้
ค่ะ
ปันผล สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่หุ้นไม่ขึ้นแต่หุ้นไม่ขึ้นนะ
คุณพระ <laughs> สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ?
เพราะเพราะก็เจอปัญหาเรื่องปัจจัยพื้นฐานในแง่ของไอ้ไอ้ตัวของ เอ่อที่เกิดรอบก่อนที่มัน
อืม
มันลงจาก อาจจะเข้าก่อนที่ตลาดหุ้นจีนลงมานะฮะจากการที่
อา
จี ดี พีเติบโตต่ำนะฮะแล้วมันก็จะไปโตเฉพาะบางส่วนนะฮะ
เศรษฐกิจเขา ค่ะ อืม
บางส่วนในส่วนของเทคนะฮะนะครับ มันตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบไม่ได้ลงโหดเหมือนหรือว่าไม่ต้องไปคิดว่ามันจะพังนะฮะเหมือนตอนต้มยำกุ้งมันไม่เป็นนะ
อา ค่ะ
แต่คุณต้องเป็นแฟนคลับของตลาดหุ้นไทยประเภทต้องเอาเงินปันผลจริงๆจริงหรือเปล่ายกตัวอย่างง่ายๆนะฮะ
อืม
คุณซื้ออ่าแลนด์เฮาส์ที่สิบบาท
ค่ะ
คุณก็ได้ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ
ซื้อ สี่ บาทเหรอคะ?
สี่บาทเนี่ยคุณก็ได้ปันผลประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่คนคนที่ถือสิบบาทเนี่ยก็ยังได้เงินปันผลอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะเพราะการจ่ายเงินปันผลไม่ได้ลดลง
ค่ะ
บริษัทอสังหาเนี่ยนะของบ้านเราเนี่ยอย่างแรกนะครับเนี่ยเขาปลอดภัยละพอเขาไปทำโรงแรม
ค่ะ
พอเขาไปทำโรงแรมเนี่ยเขาจะไม่ทำราคาหุ้นขึ้น
อือฮึ
เหมือนกับว่าเขาซื้อของมาขายแต่ตอนนี้เขากำลังหาธุรกิจจากค่าเช่า
ค่ะ
ซึ่งค่าเช่าเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอัตราการขายบ้านที่กำไรมันจะขึ้นอยู่กับเขาเรียกที่มันเป็นอ่า อินคัมที่มันเป็นแน่นอนนะฮะเราเห็นว่าแลนด์เฮาส์เนี่ยเขาขยายโรงแรมไปเยอะมากเลยเห็นไหมฮะ
ค่ะมีรายได้ ค่ะแค่เซ็นเตอร์พ็อยนต์
บางวันก่อนเราก็ไปใช้อ่าเต็มเลยเขาขยายไปเรื่อยๆออกฐานไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นราคาหุ้นเขาจะไม่ขึ้นเขาจะมี
อืม ค่ะ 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 อืม
กำไรจากส่วนพวกนี้มาจ่ายเป็นผลได้เยอะนะฮะ
ปันผล
อ่าเพราะฉะนั้นการการการซื้อหุ้นของบริษัทที่ปลอดภัยเนี่ย เราจะเห็นแลนด์ถ้ามันสามบาทแล้วมันก็จ่ายปันผลนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ราคาหุ้นไม่ขึ้น
ค่ะ
คือมันไม่มีความจำเป็นต้องระดมทุนเลยด้วยนึกออกไหมฮะ
อ๋อ
มันไม่มีจำเป็นต้องเติบโตด้วยแต่มันต้องการความมั่นคงของกิจการ
ค่ะ ๆ
แล้วก็ต้องการคนที่เป็นผู้ถือหุ้นกับเขาแบบจริงๆคือต้องการเงินปันผลจริงๆเยอะนะ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่เป็นต้องเป็นธุรกิจที่ไม่เจ๊งไม่ใช่ว่าบริษัทที่ทำอสังหาริมทรัพย์ซื้อมาขายไป
อา
แล้วยังไม่เริ่มต้นนะครับทำธุรกิจนะเราเห็นแล้วเขาเขาทำแต่ละโรงแรมเนี่ยพี่รู้เลยว่าเขาชนะเพราะพัทยาเขาก็อยู่
ค่ะ
prime area สุรวงศ์เขาก็อยู่ prime area ฮะเขาไม่ได้อยู่บางกะปิฮะ
ค่ะ กรุงเทพ
เขาก็อยู่ตรงกลางเมืองฮะซี
ลุมพินี อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
บี ดี ฮะเขาอยู่ ซี บี ดี นะการทำโรงแรมในเขต ซี บี ดี เนี่ยยังไงก็ไม่เจ๊ง
ใช่ๆ
ยังไงก็อยู่ได้นะครับ
ค่ะ
จะมีทั้งนักธุรกิจมีทั้งท่องเที่ยวมันจะผสมผสานค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะอันนี้พี่อธิบายให้ฟังว่าถ้าคุณเป็นแฟนคลับตลาดหุ้นไทย
ค่ะ
อ่ะสมมติคุณเป็นเงินหนึ่งล้านคุณได้ผลคุณได้ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีคุณได้ห้าหมื่น
ค่ะ
คุณไม่พอกินหรอกแต่ถ้าคุณมีเงินพันล้านเนี่ย
อืม
คุณได้ห้าสิบล้านต่อปีอ่ะมันพอใช้ ไม่ว่าห้าไม่ว่าพันล้านนั้นมันจะลงไปเหลือแปดร้อยล้านเจ็ดร้อยล้านแต่คุณก็มี ปันผลน่ะที่เขาแจกให้คุณมาทุกปีปีละห้าสิบล้านเนี่ย คุณก็พอใช้แต่ถ้าคุณมีเงินล้านเดียวอ่ะ พี่พี่กำลังบอกวิธีคิดนะว่าถ้าคุณมีเงินล้านเดียวคุณก็ต้องไปหาการเล่นหุ้นที่เอา capital gain นะครับ ซึ่งมันก็จะยากขึ้นแต่ความง่ายก็คือว่ามันจะเปลี่ยนประเทศนะฮะ ง่ายสุดก็คือว่าไอ้ถ้าประเทศใหญ่คืออเมริกาไม่ขึ้นน่ะจะเป็นตลาดที่ง่ายสุด
อืม
อย่างเราไปฮ่องกงตอนนี้มันก็จะยากนะฮะแต่มันก็จะได้ในที่สุดแต่มันจะได้มาด้วยความที่ต้องทำไมกูต้องอดทนสูงขนาดนี้วะอะไรเงี้ย แต่คุณก็มีโอกาสจะได้ capital gain จากห้างเส็งนะฮะในรอบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างในโลกยากหมดนะฮะอย่างคุณเล่นห้างเส็งวันนี้ลงอีกสี่ร้อยอ่ะ
ค่ะ
คุณลงแล้วคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยเอาไงดีวะตลาดหุ้นไทยก็ลงมันเป็นเรื่องของ
อืม
ความยากทางด้านจิตวิทยานะครับ เยอะละแล้วหุ้นที่ไปซื้อนะม่อนไอ้หุ้นที่มันกำลังจะได้รับประโยชน์จากไอ้การฉีดเงินห้าแสนล้านหยวนเข้าไปที่พี่พูดบ่อยๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็ยังไม่เกิดฮะกว่ากำไรมันจะเกิดก็อีกไตรมาสสองไตรมาส มันก็ยากมันก็จะขึ้นไม่ได้นะฮะส่วนไอ้ตัวที่ขึ้นมาแล้วมันก็ขึ้นมาแพงแล้วนะฮะไอ้พวกเทคมันก็ยากนะมันก็คือยาก
ค่ะ
นะครับ
อืม
ถือก็ยากเล่นก็ยากเทรดก็ยากอะไรก็ยากหมดนะฮะ
ค่ะ
มันเป็นภาวะที่ง่ายสุดนะคือเมื่อสองปีที่แล้วที่อเมริกาขึ้นเนี่ย แม้ฮ่องกงจะลงจีนจะลงแต่เล่นที่อเมริกามันไม่กระทบจีนไงมันไม่กระทบอเมริกาไง
ค่ะ
นะครับจีนจะลงฮ่องกงจะลงมันไม่กระทบอเมริกาเพราะก็เป็นแหล่งพิมพ์เงินนะฮะ อันนี้อธิบายว่าตอนนี้มันจะเป็นอะไรที่เข้าสู่สภาพที่ยากนะฮะอ่าส่วนตราสารที่พี่บอกมาเมื่อเดือนที่แล้วว่าที่ยังขึ้นต่อจะมีสองอย่างคือทองคำ
อืม ค่ะ ทอง
อ่าทองคำนะฮะ
อืม คริปโต
ทองคำก็ยังขึ้นอยู่กลยุทธ์ของเราก็คือเนี่ยเป็นอ่า
ค่ะไปดูทองคำนะ
trading long นะฮะด้วย จำนวนเงินที่น้อยนะฮะ นะครับด้วยด้วยจำนวน volume ที่น้อยนะครับอ่าอาจจะเล่นจบในวันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่คนที่ถือมาเนี่ย ความเสี่ยงก็คือ นะครับตราบใดถ้าไม่หลุด สามพัน ที่พี่พูดถึง สามพันสี่สิบเก้า เนี่ยคุณก็ถือไปเรื่อยๆครับมันยังขึ้นต่อไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
แต่การการจบตรงเนี้ยนะอันนี้เป็นขึ้น
เคลียร์ เคลียร์ไดไหมคะ?
เป็นขึ้นสามนะฮะ มันเคลียร์ไปแล้วครับ
เออ
time frame week มันเคลียร์แล้วครับเห็นไหมฮะ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งแปดนะฮะ
โอ้โฮ ใหญ่ยักษ์เลย
อันเนี้ยมันมันก็คือหนึ่งสามหนึ่งอ่ะคือคือตัว moving อ่ะมันเคลียร์แล้วนะฮะส่วนตัวของอันเนี้ยเนื่องจากมันเป็นคลื่นห้าอันเนี้ยมันห้านะ
เออ
ห้าเนี่ยเพียงแต่ว่าไอ้ห้าเนี่ยคลื่นห้าเนี่ย มันกำลังทำสามของห้าอยู่
อือฮึ
นะฮะเนี่ยมันสามละหนึ่งสองเนี่ยมันทำสามแล้วก็สี่ห้านะฮะ นะครับเพราะยังไงสุดท้ายเนี่ยมันก็จะไดในนี้อยู่ดีนะไดในเนี้ย
อืม
ใน time frame week เนี่ยมันจะได divergence นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เมื่อ เอ็ม เอ ซี ดี มันเป็นแบบเนี้ย week มันเป็นแบบเนี้ยมันกลายว่าพอมันจบหนึ่งอ่ะมันจะมีสองแล้วมันจะสามสี่ห้าต่อไปอีกมันจะไปต่อ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเอามาลิงก์อยู่กับความไม่แน่นอนของทรัมป์
อืม
ในทางด้าน
ค่ะ
เศรษฐกิจของอเมริกานะฮะเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมันมีโอกาสเกิดเยอะในนโยบายของทรัมป์เพราะฉะนั้นทองเนี่ย
ค่ะ
มันจะไปขึ้นยืดตัวในคลื่นห้าเนี่ยน่าจะมีห้าคลื่นก็ขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะฮะ แต่กลยุทธ์การเล่นก็คือว่าใครถือมาจากข้างล่างเนี่ยก็ถือต่อไป
ทีนี้ถ้า ค่ะ
เพราะคนถือจากข้างล่างเนี่ยเขาทนร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญอยู่แล้วใช่ไหมฮะ นะครับแต่ล่าสุดถ้าใครจะถือไม่ถือว่าถ้าคุณถือมา
ค่ะ
ต่ำกว่าสามศูนย์ห้าหนึ่งแล้วคุณทนการเหวี่ยงวันละสามสิบเหรียญห้าสิบเหรียญได้คุณก็ถือต่อไปเพราะมันยังไปต่อได้อยู่ที่เมื่อวานที่พี่บอกว่าพัน
เออ
พันสองร้อยสามพันสองร้อยห้าสิบหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะประมาณประมาณมันมีวิธีคิดวิธีวัดนะครับว่ามันจะไปตรงนั้นได้ยังไง นะครับแล้วตอนนี้มันก็ยืนยันว่าเนี่ยมันเป็นขึ้นสามนะฮะพอพอขึ้นสามเนี่ยมันจะต้องขึ้นไปจนไม่
ทีนี้ถ้า ค่ะ
divergent นะฮะอย่าลืมว่าหนึ่งเนี่ยมันมันเจ็ดสิบแปดนะมันอาจจะขึ้นไป
อ๋อ
อาร์ เอส ไอ แปดสิบสี่ใน time frame day เนี่ย มันก็จะขึ้นต่อไปประมาณนั้นแล้วสามก็สี่สี่แล้วก็ห้านะฮะแต่สี่อาจจะเป็น
ค่ะ
complex wave แล้วก็อันนี้มันเป็น V shape แล้วนะครับก็ต้องค่อยๆดูไปแต่ก็คือมันเป็น
ค่ะ
trading long ที่พี่บอกนะฮะ
ทีนี้ ถ้า ถ้า ถ้าเราใช้กลยุทธ์เทรดในตอนนี้นะคะ ก็ต้องใช้ Time Frame สั้น การใช้
ใช่ครับนี่ไงก็ที่
อย่างเช่น ค่ะ
อ่าก็คือเนี้ยมันอันนี้มันกลายเป็นว่าไอ้สั้นที่เราเรามาจากโซนเนี้ยสามพันที่พี่บอกเนี่ยมันยังเป็นสั้นของนี้อยู่นะ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าคุณจะเทรดสั้นมากๆแปลว่าคุณต้องจบในวันเนี่ยคุณก็จะต้องมาตรงนี้คุณจะเห็นว่าไอ้การ
อ๋อ อา สาม
long เนี่ยมันก็คือมันก็จะเกิดขึ้นตรงตรงนี้นะฮะเนี่ยแถวเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
สามพันแปดสิบเนี่ยซึ่งมันก็เกิดขึ้นมาเช้าเองเพียงแต่ตลาดเราปิด
อ้อ ใช่ๆ
หรือมันก็เกิดขึ้นมาวันที่เราไม่ควรไปปิด
ๆ ๆ ๆ ๆ
night session เนี่ย ตอนนี้มันก็วิ่งลงกันมาอยู่ข้างล่างตึกกันหมดแล้วเพราะมันขี้กลัว
ตอนแรก ทะลุไปร้อยเหรียญ เออ
นะฮะมันก็ลงมากันหมดละ
ค่ะ
นะฮะลงมาอยู่เนี่ยแถวตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันสั่งคนลงจากตึกหมดละอ่ะคนลงจากตึกแล้วทำไมมึงเปิดตลาดเทรดได้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ เออ
แล้วมึงปิดทำไม night session มึงปิดทำไมอ่ะทำให้เราเสียหายนะ
ใช่ มันขึ้นมาตั้งร้อย เหรียญ ร้อยเหรียญเลย
ใช่คุณไม่ควรไปสั่งปิดนะครับ
ทองคำนะคะนั่นคือ แต่ทองคำในเป๋าตังกับอะไรนี่ยังเทรดได้ปกตินะ
อ่านี่ทองคำ
ไม่เกี่ยวกับตลาดนะพี่
อ๋อถ้าคุณซื้อทองคำเป๋าตังมันเป็นทองคำแท่งอยู่แล้วใช่ไหม
อืม แต่เปิดปกติอยู่
คุณถือไปเถอะคุณไปถือไปแล้วคุณก็ไม่ต้องเอาเอาทองไปฝากไอ้ตู้เซฟที่ไหนมันก็ดีกว่าอยู่แล้วก็ถือไปยาว
อันนั้น เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ก็เปิดบริการ spot แล้วนะคะ Gold Spot แล้วนะคะ
ๆอ่า
ในเป๋าตัง
ก็ได้
เวลาเขาบอก
ก็ได้
เวลาฟังอาจารย์นิพนธ์พูด สามพัน เหรียญ ห้าพัน เหรียญ พี่อยากทำ
Gold Spot
อยากตรงนี้ อ่า ๆ เป๋าตังก็มีนะ
Gold Spot
อืม
ใช่ ก็คุณก็ซื้อ Gold Spot ก็คุณก็ซื้อทองคำแท่งแหละแต่คุณไม่ได้เอาทองอ่าคุณเล่นค่าเงินแต่เป็นเหรียญมันไม่มีเลเวอเรจมันเป็นคุณซื้อจ่ายเงินเต็มนะ
ลองดูซิ เป็นเหรียญอ่า อ่าเป็นเหรียญ เออๆ ไม่ต้องมาไอ้ hedging ตัว ตัว ตัวเงินบาทนั่นเอง นั่นคือทองจี
อ่าใช่
โอ จี โอ มันต้องมีส่วนต่าง
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นภาพของทองก็ยังขึ้นต่อไปแล้วก็ก็จะมี
อา ค่ะ
correct ปรับฐานอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
นะครับเป็นเป็น step ไปแต่ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแหละในในสถานการณ์ของของทรัมป์อยู่นี่นะ
อา ทองแท่งแท่ง
พี่ว่าถ้ามันจะปรับฐานใหญ่มันจะเกิดหลังจากนี้ประมาณสองปีหลังจากที่
ค่ะ อืม
ทรัมป์เนี่ยไม่ทำอะไรแล้วก็ก็รู้ละทำนั้นรู้แล้วว่าไอ้นโยบายที่ตัวเองทำเนี่ยมันทำอเมริกาพังอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งสองปีมันอาจจะทำให้การฟื้นอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากก็ด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ อือ
นะครับแต่มันก็ไม่เกี่ยวกับหุ้นที่เขามีรายได้อยู่นอกอเมริกานะ
ค่ะๆ
มันไม่มันไม่เกี่ยวกันนะต้องคิดให้ดีนะครับว่าหลายๆบริษัทเนี่ยเขาเป็นเทคขนาดใหญ่เนี่ยรายได้เขาเนี่ยก็มีอยู่ทั้งในอเมริกาบางบริษัทเนี่ยนะรายได้ส่วนใหญ่อยู่ที่นอกอเมริกานะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
มันมันต้องดูแยกเพราะหุ้นมันก็ต้องดูแยกเป็นรายๆตัวไปนะครับ
ค่ะ ๆ
อันนี้ก็เป็นทองคำส่วนบิตคอยน์นะฮะ
ค่ะ
ก็พี่บอกว่าถ้าเป็นพี่พี่ก็จะไปละพี่จะไปตั้งแต่ตรงที่ตรงนี้ละแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะลองดูใหม่นะว่าไอ้ตรงแปดหมื่นเนี่ยมันหลุดหรือเปล่าถ้าหลุดเนี่ยนะครับมันจะเกิด
ค่ะ
death cross เกิดขึ้นตรงนี้นะฮะซึ่งมันน่าจะยังไม่เกิดนะนะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็ลงก็ยังน่าจะยังไม่จบจาก oscillator มันยังไม่จบนะฮะแล้วก็เราดูจังหวะว่ามันจะลงมาตรงไหนนะครับตอนนี้พี่ยังยังไม่สามารถหาราคาที่อยู่โซนล่างเนี่ยได้ว่าเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าถ้าชี้เนี่ยมันชี้เจ็ดหมื่นเลยนะจุดจุดที่แบบว่าจุดจบของบิตคอยว่า
ค่ะ
halving รอบนี้จบหรือยังอ่ะมันอยู่ที่ถ้าหลุดเจ็ดหมื่นแสดงว่า halving มันจบอันนี้มันจะลงลึกเลยนะฮะลึกๆของบิตคอยที่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ลงไปมากนะฮะอย่างมากห้าหมื่นเหรียญอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ
นะครับ
อือ ๆ อา
ก็ก็ถ้าบิตคอยก็ยังอยู่ที่อ่าหมายถึงว่าเราขายไปแล้วถ้าเราไม่ได้เล่น
เอ๊ย แปดหมื่นหนึ่ง ค่ะ
future เล่น future เรา short มาเราก็ถือต่อไปได้อยู่นะ
อา
ยังยังลงได้อยู่อ่ายังลงได้อยู่
ค่ะ ควรจะรอซื้อใหม่ รอ รอก่อนนะ
หรืออาจจะจบตรงนี้ก็ได้ถ้าการขึ้นในในอันเนี้ยจริงๆมันยังไม่จบนะฮะเนี่ยมันก็สามารถจะ
อือฮึ ค่ะ
spin ขึ้นไปเหนือศูนย์ได้อยู่เนี่ยนะครับหมายถึงว่าการลงมารอบเนี้ยนะฮะอ่ามันยังไม่สามารถหาราคาที่แบบแบบว่าใกล้เคียงได้นะฮะใน time frame สั้นๆเนี่ยมันหาไม่ได้อะพี่ไม่รู้จะหายังไงนะฮะนะครับเนี่ยมันก็จะลงมาประมาณแถวๆนี้แหละเนี่ยฮะเนี่ยประมาณโซนแปดหมื่นได้แหละซึ่งมันอาจจะมีการเด้งกลับขึ้นไปกรอบกรอบบนคือเก้าหมื่นได้อยู่นะฮะนะครับแต่เราก็ต้องตามดูนะครับว่าแล้วมันเกิด
ค่ะ อืม ค่ะ
death cross ไหมมันเกิดการสั่งขายไหมถ้าสั่งขายเนี่ยถ้าที่สั่งขายเนี่ยมีโอกาสเห็นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นสองนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามันลงตรงนี้แล้วมันไม่หลุดไม่หลุดเนี่ยนะฮะมันไม่หลุด Dow Theory ตรงเนี้ยเจ็ดหมื่นเก้าเนี่ยมันมันจะได้กลับขึ้นไปที่เก้าหมื่นใหม่นะเพื่อเพื่อรอให้การปรับฐานตรงเนี้ยมันมันจบแล้วก็สามารถงัดขึ้นได้แต่นี่ห้ามตัด
ค่ะ
zero line นะฮะไม่ตัดถ้าตัดก็จบถ้าไม่ตัดก็มีโอกาสเห็นแสนสองอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็ปรับพอร์ตไปส่วนหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือการการขึ้นจากบิตคอยน์ตัวนี้ไปแสนสองแสนห้าเนี่ยมันเป็นการแถมอะนอกทฤษฎี
ค่ะ
มันไม่ใช่ตามทฤษฎีทฤษฎีมันจบห้าขึ้นไปแล้วแต่มันก็จะไม่ได้ลงเยอะเหมือนรอบก่อนเพราะว่าเพราะว่ามันอยู่ในมือของสถาบันนะมันจะไม่ลงเยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อา
อธิบายได้เป็นอย่างแต่ถ้าเกิดโกลาหลมากๆนะเนื่องจากว่าบิตคอยน์เงินของสถาบันไปอยู่นะไม่ใช่เงินส่วนใหญ่นะครับเขาใส่ไปเนี่ยเป็นเงินเงินจะเป็นส่วนน้อยอยู่นะฮะ
ส่วนหนึ่ง ทดลอง เป็นทดลองทำอยู่ ตอนนี้
อ่ะไม่ได้ทดลองคือบิตคอยน์มันยังเล็กอยู่เมื่อเทียบกับตลาดหุ้น
ใช่ ค่ะค่ะ
สมมติพี่ยกตัวอย่างว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันห้าร้อยล้านล้านดอลลาร์
ค่ะ
บิตคอยของสถาบันที่ใส่ไปนั้นมันแค่หนึ่งล้านล้าน
ค่ะ
มันมันเท่ากับว่าเล็กกว่าไอ้ตัวทรัพย์สินส่วนใหญ่เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้การจะขายบิตคอยไปไปพยุงหุ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าคุณจะขายหนึ่งล้านล้านไปพยุงห้าร้อยล้านล้านเนี่ยมันพยุงไม่ได้
อืม ค่ะ ไม่ไหว
เออมันก็มันก็จะเป็นตัวของมันที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะฮะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ที่ที่จะต้องไปทำแบบนั้น
เอ๊ะ ได้ค่ะ แล้วก็ใน ในส่วนของตัว เอส ห้าสิบ นี่เป็นเด้ง short หรือเปล่าคะ ณ โซนนี้
เป็น short เป็น short มาตั้งแต่ที่พี่บอกว่าสัญญาณมันเกิดขึ้นเมื่อตอนกลางวันวันศุกร์แล้ว
ค่ะแล้ว แล้ว อ่าวันศุกร์แล้วตอนนี้
ตรงนี้ก็ยังถือ short อยู่ฮะ
ส่วนคนที่เคลียร์สถานะอยู่จะต้องเด้ง
ก็ยังถืออยู่
short ยังไงคะ
ใช่ครับ ก็ก็ถ้าถ้าดูอ่า
คนที่เคลียร์มาแล้ว
M นะฮะ
ค่ะ
นะครับมันก็เป็นตามระบบแล้วก็การลงมาแบบนี้นะฮะนะครับคือในในในบ้านเรานะคนคนที่
ค่ะ
คนที่ไป short เนี่ยเพราะเพราะก็เชื่อว่าเพราะว่าแผ่นดินไหวนะแล้วก็อาจจะไป short แล้วก็โดนไปละ
อืม
ที่ low เนี่ยโดนไปละ low ไปละเพราะว่าคุณไปเชื่อไงเจ็ดหนึ่งห้าคุณโดนไปละเพราะเจ็ดหนึ่งห้ากับเจ็ดสามศูนย์เนี่ยคุณถูก
ค่ะเจ็ดสองศูนย์ เจ็ดหนึ่งห้า
call margin นะ
เอ็ม ห้า
อ่ะพี่ถึงบอกว่ามันไม่ใช่นะแต่สุดท้ายเนี่ยภาพแบบเนี้ยนะครับมันก็จะหลุดเจ็ดสองหนึ่งลงไปอยู่ดีการหลุดเจ็ดสองหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นขาลงเพราะมันหลุด
สิบห้าจุด ค่ะ อ๋อ
stop loss ตรงเจ็ดสี่แปดมาแล้วนะฮะมันต้องลงไปทดสอบที่เนี่ยเอาว่าเจ็ดสองห้าเนี่ยอย่าหลุด
ค่ะ
สิ้นวันเนี่ยเอาสิ้นวันนี้ก็ได้ถ้าหลุดเจ็ดสองห้ามันแปลว่ามันจะมีสัดส่วนของการลงนะฮะตรงนี้นะพี่ดูนะครับจากเจ็ดสองศูนย์เนี่ย
ค่ะ
ไปเจ็ดเจ็ดห้าห้าเนี่ยยี่ห้านะฮะมันก็จะลงไปโซนเจ็ดร้อยแล้วมันก็จะมีเด้งอีกมันจะเป็นอยู่แบบเนี้ยเหมือนเหมือนก็ลงไปแล้วก็เด้งลงไปแล้วก็เด้งนะนะครับคืออย่างเนี้ยมันเป็นมันเป็นเด้ง
อืม ค่ะ
short อยู่แล้วนะครับ
เจ็ดสองห้า อย่าหลุด อ๋อ
ถูกแต่มันเป็นการ short เหมือนกับว่า indicator มันอยู่เป็นขาลงที่ต่ำนะฮะ
อยู่ที่ต่ำ
มันก็จะมีคนบอกว่าต่ำแล้วก็จะสู้ไงเพราะมันเป็นเกมสั้นเขาจะเข้าไปสู้อย่างเมื่อเช้าเนี่ยมีคนที่เขาเข้าไปสู้เขาก็ขายออกละคน
อ๋อ อืม
long เนี่ยเขาก็ขายออกละเขาก็จบละนะแล้วก็ปล่อยให้ตอนเย็นเนี่ยเขาเป็นชะตากรรม
อื ม ถ้าจะร่วงหนักก็หนักไปเลย
นะครับ
หรือยังไง
ก็มันก็ไม่ได้หนักเพราะว่าเพราะว่ามันมันหยุดเรื่องว่าหุ้นลงเพราะ
หรือจะขึ้นก็ขึ้นเลย ค่ะ
หุ้นลงเพราะไอ้แผ่นดินไหวเนี่ยมันก็มันเป็นความคิดของคนที่กลัวใช่ไหมฮะซึ่งเราก็เชื่อว่ามันก็น่ากลัวนะถ้าคุณอยู่ตึกสูงอะ
แผ่นดินไหว ค่ะ ๆ อา
นะครับแต่ถ้าคุณไปฟังหาไอ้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 ที่เขาทำ
มันสั่น
research พวกแผ่นดินไหวบ้านเราเนี่ยก็จะมีนะฮะพวกเนี้ยเราฟังแล้วเราก็จะไม่กลัวแต่พี่คิดว่าถ้าพี่อยู่ตึกสูงพี่ก็กลัวนะ
ค่ะ อืม ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ
แล้วคนที่อยู่ตึกสูงอะเทรดหุ้นหมดละมันก็กลัวนะ
อืม <chuckles> ใช่ใช่
พอกลัวปั๊บเนี่ยมันก็ขาดสติสติมันก็สามารถจะทำอะไรก็ได้เพราะว่าเราไม่สามารถดึงคนที่ขาดสติกลับมาบอกว่าหุ้นมันไม่ได้ลงเพราะเพราะว่าแผ่นดินไหวนะเพราะว่ามันไม่ได้ลงมากกว่าประเทศที่ไม่มีแผ่นดินไหวอะญี่ปุ่นมันลงมากกว่าเราแล้วมันลงทุกประเทศในโลกเลยนะเพราะฉะนั้นเหตุของเราเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ ลงมากกว่าเรา อืม
ถ้าไม่มีแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็อาจจะลงมาปิดที่เจ็ดสองเก้าแต่ค่อยๆไหลลงมา
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวแผ่นดินไหวมันเป็นตัวจุดนึกออกไหมฮะ มันเป็นตัว catalyst ที่จุดให้ตอนเช้ามันโดดลง จริงๆมันควรจะเป็นหลุดแล้วก็ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงแล้วก็หลุดในสุดท้ายก็หลุดไอ้ตัวต่ำสุดตรงนี้คือเจ็ดสองหกเนี่ยในที่สุดแล้วลงไปเจ็ดร้อย
ค่ะ อืม
แต่วิธีลงอ่ะเพราะมันมีตัวกระตุ้นในความกลัวของคน นะครับเรื่องของที่แผ่นดินไหวคุณไม่สามารถไปพูดให้คนเล่นหุ้นตัวนี้ว่าคุณไม่ได้ลงเพราะแผ่นดินไหวเนี่ยคุณจะถูกด่านะ คุณจะไปหาเหตุผลอะไรไปบอกเขาว่ามึงเห็นไหมเนี่ยญี่ปุ่นลงตั้ง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
สี่พันสี่ร้อย เนี่ย เขาบอกไม่จริงแต่ประเทศไทยมันก็ลงเพราะปัจจัยภายในนะครับเขาเขาจะพูดแบบนี้เพราะว่าหลักการจริงๆประเทศไทยมันลงเพราะปัจจัยภายในจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่พี่ถามว่าแผ่นดินไหวมันเกิดความเสียหายเลยไหมมันเสียความเสียหายก็คือตึกเดียว คือจี
อืม
ดี พี เราอะขนาด ขนาด จี ดี พี ไม่ใช่ไอเสร็จนะมันสิบเจ็ดล้านล้านแล้วมันเสียหายแค่ สองพัน ล้านมันไม่สเกต แต่พูดยังไงเขาก็จะไม่เข้าใจเขาก็จะเชื่อแบบนั้นเพราะว่าพวกนี้ก็เป็นคนที่ทำให้พวกเรากำไรไง
อืม ค่ะ อืม
คือคือคนกลัวเนี่ยจะขาดทุนเสมอ นะครับ
ค่ะ
คืออย่าไปหาเหตุผลอะไรกับคนที่เขากลัวอยู่เขาเขาเขาเรียก คือพูดไปคำไม่ดีเขาก็จะมาด่าพี่เปล่าๆพี่พี่ไม่อยากพูดเขาคุณไม่เถียงกับคนพวกนี้เถียงกับคนพวกนี้อย่าไปเถียงกับคนพวกนี้นะฮะไม่มีประโยชน์นะครับคุณจะไปเปิดให้เขาดูยังไงอะไรไงเขาก็จะไม่เชื่อว่าหุ้นมันลงเนี่ยเพราะยังไงมันก็ต้องลงแต่มันทำให้มันลงเมื่อเช้าเนี่ยลงแรงแล้วตอนนี้มันกลับมาสู่พี่กำลังอธิบายอย่างนี้ว่าถ้าไม่มีแผ่นดินไหวตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้มันจะลงมาเจ็ดสองเก้าเนี่ยแต่มันค่อยๆไหลลงแท่งเทียนจะไม่เหมือนกันจะเป็นแท่งแดงใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม
พอเข้าใจไหมครับ เพราะจะมันลงมาเพราะว่าฝรั่งมันขายอะ
ค่ะ
วันนี้ฝรั่งมันก็ขายต่ออีก
อืมค่ะ
นะครับ อ่าพี่พี่อธิบายได้ประมาณนี้นะครับว่าหุ้นเนี่ยมันเกิด
ค่ะ
เกิดจากความโลภความกลัวของผู้คนนะฮะ
อืม
ตอนนี้มันกำลังทำงานอยู่
ตอนนี้คนกลัวอยู่
มันกำลังทำเหมือนคนกลัวอยู่คุณไปอธิบายไงเขาก็กลัวแล้วคุณก็จะห้ามเขาเนี่ยยิ่งมีตัวคัตเตอร์ไลท์ว่าเฮ้ยแต่พี่บอกเลยนะครับว่าคนติดหุ้นไทยเนี่ยมันเกินกว่าที่จะแก้ไขแล้วนะพี่พูดแบบนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าตัวเองไม่ยอมแก้ไขเออไม่ยอมแบบ
เกินที่จะคัด อืม
ตัดใจยอมจบแล้วเริ่มต้นใหม่หาความรู้ใหม่ เริ่มใหม่แล้วก็คาดว่าอีกสิบปีเดี๋ยวจะเอาคืนเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ว่ามันมันอย่าไป เราไม่ควรสารแหน่ไปไปแบบว่าไปแก้พอร์ตอะไรให้ใครอ่ะ โดยใช้หุ้นไทยอ่ะ
<laughs> เออ ค่ะ
มันมันแก้ไม่ได้อะนึกออกไหม
ค่ะค่ะ
มันหมดเวลาแก้ไขได้ไม่ถือว่าในตามความรู้ของเรานะว่าตลาดหุ้นไทยมันจะซึมซึมลงไปเท่าไหร่ไม่รู้
ค่ะ
แล้วมันจะไม่ขึ้น
ค่ะค่ะ
แต่มันจะได้ประโยชน์กับคนที่ไปซื้อหุ้นดีๆแล้วรับเงินปันผลเยอะๆเนี่ย
อ่ะ
จะได้มากกว่าไม่เคยได้
ค่ะ โอ
และเป็นเว้ลานานหลายปี
โอเค ทีนี้ถ้าถ้าซื้อหุ้นดีๆกับคนที่ปันผลนี่มันต้องซื้อหุ้นตัวไหน ถ้าพี่มองทั้งประเทศไทยตอนเนี้ย
คือหุ้นที่มันดีจริงอ่ะมันกลายเป็นมันกลายเป็นไอ้ไอ้กลุ่มที่เป็น
หุ้นเพื่อรับเงินปันผล
กับแอดวานซ์ใช่ไหมฮะแต่มันก็จ่ายปันผลไม่ได้เยอะ
ค่ะ ราคา
ใช่ไหมฮะ
อืม
ถูกไหมครับ ถ้าเอากลางๆที่สุดเนี่ย
ค่ะ
พี่คิดว่ามันมัน คือพี่เนี่ยพี่บอกจริงนะพี่ไม่เคยซื้อหุ้นเงินปันผลเลยอะพี่ไม่มีความรู้สึกกับการรับเงินปันผลเลยของหุ้นเลยอ่ะนึกออกไหมฮะ
เผื่อเป็นไอเดียกับคน
พี่ไม่เคยมีมี มีประสบการณ์กับพวกนี้เลยต้องไปถามอะแต่พี่มีประสบการณ์ว่าวิธีคิดก็คือถ้าคุณมีเงินหนึ่งล้านเนี่ยคุณไม่ควรซื้อหุ้นเอาเงินปันผลคุณควรจะกล้าเสี่ยง
อ๋อ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ที่ซื้อหุ้นเอาส่วนต่างของราคา แต่ถ้าคุณมีเงินพันล้านเนี่ยคุณไม่ต้องดิ้นรนแล้วชีวิตคุณนะนะฮะคุณจะซื้อหุ้นเอาเงินปันผลนะสักสี่ตัวแล้วมันจะขาดทุนไปสักตัวหนึ่งเนี่ยนะ พี่เชื่อว่าคุณมีเงินร้อยล้านเนี่ยอยู่ได้ตลอดชีวิตนะ
ค่ะ
เออคุณมีพันล้านเนี่ยคุณก็ไปหาเอาแล้วกันว่าหุ้นอะไรนะฮะแต่ถ้าถามพี่เนี่ยถ้าซื้อแล้วไม่ขายอ่ะพี่ว่าพื้นๆเลยนะครับถ้าเรามองเศรษฐกิจไทยเนี่ยหุ้นมาม่าเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ไม่มีหนี้แล้วจ่ายปันผลเยอะแต่ขายหุ้นไม่ได้นะซื้อแล้วขายไม่ได้นะขายยากมากนะ
อืม
เพราะการซื้อหุ้นเอาเงินปันผลหมายถึงว่าอันเนี้ยคำว่าซื้อแล้วเป็นเจ้าของเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้น กับหุ้นที่จ่ายปันผลเยอะๆ แล้ว valuation ดีๆโดยโดยที่คุณไม่ต้องการใช้เงินนั้นอีกแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าจะใช้คุณก็ต้องทยอยขายนะ มันก็จะมีคนหมุนเวียนเข้ามาเพราะคนในกลุ่มประเทศไทยอ่ะที่ซื้อขึ้นเอาเงินปันผลจริงๆอ่ะ
ค่ะ
พี่ว่ามันมีประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะคนไทยมีรวยอ่ะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งประเทศ ก็จะมีคนประเภทนี้อยู่ซึ่งเขาไม่อยากเสี่ยงแล้วว่านึกออกไหมฮะ
ค่ะ
เขาก็จะเขาก็จะไปซื้อหุ้นพวกนี้นะครับ
จ้ะ ใช่ไหมนักทุน มีเงินพันล้านกันไหม
แต่พี่จะพี่แต่พี่จะไปหามาให้ว่าหุ้นอะไร
ค่ะ ค่ะ
พี่จะพยายามดูให้ดีที่สุด
แต่ไม่มีเงินไม่ถึงพันล้านอ่ะทำไงอ่ะ
ว่า ไม่หุ้นหุ้นให้ดีที่สุดว่า ไอ้บริษัทพวกนี้สินค้าบริการของเขาอะ
ค่ะ
มันไม่ได้อยู่ในโลกใหม่ก็จริงแต่โลกเก่าต้องใช้มัน แล้วมันก็จะขายสินค้าบริการของมันอย่างเงี้ยไปได้เรื่อยๆโดยไม่มีอะไรมาดิสรัปมันอ่ะเดี๋ยวพี่จะพยายามพยายามหามาให้ว่ามันมีหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มันมีไหมแต่พี่ว่ามีมันก็อยู่ในกลุ่มอาหาร นะครับพวกนี้กลุ่มอาหารเนี่ยจะเยอะสุด
นี่ไงทิพยะโฮลดิ้งอ่ะไหลเป็นโจ๊กอ่ะปันผลทะลุไป
ก็ความไม่แน่นอนที่เกิดจากที่ที่คุณไปค้ำประกันความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะฮะ
สิบห้ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า ถ้าดูจากเทียบพี่ฟังเมื่อเช้าเนี่ยตึกที่มันล้มลงมาเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
พี่สรุปว่าเวลาเขาบอกแผ่นดินไหวเวลาตึกมันถล่มมันถล่มจากชั้นล่างนะเขาบอกอย่าไปอยู่ชั้นหนึ่งนะ ถ้ามีบ้านสองชั้นให้อยู่ชั้นสองถ้าอยู่ชั้นสองก็ไม่ต้องวิ่งลงมาเพราะมันหนึ่งมันสองวินาทีมันเตือนไม่ทันแต่เขาบอกให้อยู่ชั้นสองไว้มันจะถูกอะไรที่หล่นทับน้อยสุดนะฮะ
ตุ้มเนาะ ค่ะค่ะ
แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นตึกลักษณะทิพยะเนี่ยมันกลายเป็นว่า ข้างล่างเนี่ยนะมันมีแต่เสาแล้วมันปล่อยโล่งมันไม่มีอะไรช่วยค้ำไง
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการแคลชของเสาชั้นล่าง
ไม่ใช่พูด พูดถึงหุ้นพี่พูดถึงหุ้นที่พะเยาโฮลดิ้ง
ไม่ที่ทิพยะมันลงเพราะไอ้ตึกที่มันลมนี่แหละ เพราะว่ายังไงเนี่ยพี่กำลังอธิบายว่าแบบนี้มันไม่ได้ผิดเรื่องของ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แบบหรือการก่อสร้างเขาทำทุกอย่างตรงหมดทิพยะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่า
ยังไงมันก็ต้องจ่าย
ค่ะค่ะแต่เขาไปไปประกันภัยต่ออยู่เขาไม่ถือ
พี่กำลังพูดแบบนั้นอยู่ ถูกแต่ความตกใจของคนยังไงทิพยะก็ต้องต้องลง
อืม ทิ้งหุ้นโดนทิ้งหุ้นโดนทิ้งหุ้น
สุดท้ายทิพยะเขาอาจจะถือไว้แค่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเขาอาจจะจ่ายแค่สองร้อยล้านนิดเดียวถูกไหม
นิดเดียวเขาบอกเลย ใช่ใช่ใช่
เออเพราะส่วนใหญ่เขาใช้ประกันไปต่อหมดเขารับไม่ได้เลยแล้วตาม
ใช่ค่ะ แต่
ตามเงินกองทุนของเขาว่า
หุ้น
เขาผ่องอยู่แล้ว
หุ้นก็ตกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ยิวเขาสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเนี่ยยิวสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่ ถูก ถูกไง
เออ
ฮะ
ก็นี่ไงพี่กำลังหาหาไหม
ก็พี่พูด
ค่ะ
เออ พี่พี่ว่าหุ้น
รัฐบาลถือหุ้นใหญ่ด้วยเนี่ย
ใช่ มันมีปัญหาเดียวก็เพิ่มทุนนะฮะ
ค่ะค่ะ
คือมันเป็นประกันภัยมันมีความเสี่ยงมากกว่าประกันชีวิตนะประกันภัยมันมีความเสี่ยงมากกว่านะฮะ
อ่าได้นะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ อ่าได้ค่ะก็ลองดูนะลงทุนแหมแหมพี่นิพนธ์มันไม่มีเงินไม่ถึงพันล้านนะพี่
นะครับ ก็นั่นแหละคุณก็ต้องไปหาวิธีการขบวนการที่เล่นหุ้นเอาเอาส่วนต่างของราคาในตลาดที่เป็นขาขึ้นนะซึ่งมันจะเป็น
<laughs> จะซื้อหุ้น ค่ะ ค่ะ
จากนี้ไปในโลกอ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะมันจะดีนะ คือมันจะดีที่ว่าหุ้นมันจะขึ้นอ่ะมันจะไม่ขึ้นพร้อมกันทั้งโลกอ่ะฝั่งเนี้ยจีนจะขึ้นแต่ถ้าง่ายสุดหมายถึงว่าถ้าฝั่งอเมริกาขึ้นอ่ะมันจะง่าย
ค่ะค่ะ ค่ะ ทีนี้เราไปไปลอง
เออ
ค่ะหุ้นมันจะ
หรือประเทศมันจะมีประเทศใหม่ๆที่มีเทคขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นประเทศนั้น
เออ
อ่ามันจะเป็นเป็น
ค่ะ อืม
พี่ว่ามันอยู่ไม่ไกลหรอกมันก็จะอยู่ที่ยุโรปอเมริกา
ค่ะ
นะครับญี่ปุ่นนะฮะหรือว่าจีนเนี่ยมันจะอยู่เกาหลีมันจะอยู่ในประเทศพวกประเภทพวกเนี้ย
อืม
มันไม่ใช่มาอยู่ไทยอินโดนีเซีย
ค่ะค่ะได้
เนี่ยมันไม่ใช่อ่ะนะฮะมันไม่อยู่ <laughs> มันไม่อยู่
อืม
มันจะอยู่ในประเทศพวกนั้น
อืม
ซึ่งซึ่งตลาดพวกนี้มันจะขึ้นลงเหมือนกับดีคอปคือแบ่งเป็นสองข้างนะอย่างข้างเนี้ยมันจะกลายเป็นฝั่งจีนขึ้นแต่ฝั่งอเมริกาเนี่ยจะลงมันจะสลับกัน
ค่ะ อ่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันง่ายสำหรับคนไทย
ค่ะ แล้ววันเสาร์วัน วันเสาร์ที่ที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเมษายนเนี่ยไอ้ global trade เนี่ยพี่จะหาหุ้นมาให้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่หรือก็ถ้าใครอยากได้หุ้นตัวไหน
ไอ้ global global พี่อะ
อยากรู้เนี่ย เออคุณก็ส่งมาก็ได้แล้วพี่ดูว่าเออโอเคตัวนี้มันน่าสนใจนะอย่างเมื่อวานที่เขาถามมาหลายตัวพี่ก็ไม่ได้สนใจ
อืม สองวันเลย อืม
นะฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์เฉพาะเขา ในความคิดของเขาที่หุ้นจีนที่เขาถามมาแต่พี่บอกว่าพี่ดูแล้วพี่บอกว่าพี่ไม่สนใจนี่พี่จะไม่
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
cover ให้
อ่า
แต่ถ้าคุณส่งชื่อมาตัวไหนอ่ะถ้าคุณสนใจแล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวพี่จะ
อ่าได้ อืม
cover ไปให้มัน
ค่ะ
มัน มันหุ้นมันเป็น เป็นร้อยเป็น เป็นร้อยเป็นล้านล้านตัวที่มีอยู่ในโลกอะนะฮะ
เออในโลก
เออนั่นแล้ว คุณบอกมาแล้วกันนะ
global global ครั้งหนึ่ง
บอกมาในรายการนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวพี่จะไป
โอเค อ่ะ
cover มาให้เท่าที่ดีที่สุด
ค่ะ ได้วันเสาร์อาทิตย์ที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
อ่าแล้วเราเอามาเอามาใส่ระบบ ครับ
เมษายนนะคะนักลงทุนก็สองวันเต็มๆเป็นออนไลน์ จะอยู่บนไหนของโลกใบนี้ก็สามารถเรียนรู้ได้ Global Trade กับพี่นิพนธ์เขานะฮะเสาร์และอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะฮะก็ลองดูมีเงินหนึ่งล้าน เราจะไปซื้อหุ้น global อะไรอ่ะ <laughs> ได้ทั้งส่วนต่างราคาหุ้นหนึ่งล้านบาทซื้อหุ้นไทยไม่คุ้มค่ะ พี่นิพนธ์บอกงั้นนะฮะทุกคนอ่ะรายละเอียดเอ่อลองเรียนรู้ดูเรื่องราว global trade นะฮะวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะ สอบถามไปได้ at b l l m i นะคะนักลงทุนค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่นิพนธ์ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นรายละเอียดที่เกิดขึ้นก็น่าสนใจนะฮะมีเงินหนึ่งล้านกับคนที่มีเงินร้อยล้านพันล้านเขาซื้อหุ้นในเรื่องราวของการรับเงินปันผลเอ่อก็แตกต่างกันไปนะคะนักลงทุนค่ะ